สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุป เลขล่าง รวมทุกสูตรให้ชมกันนะครับ ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยฟรีโชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มสรุป กันเลยนะครับ สรุปงวดนี้ผมจะใช้สามแบบนะครับเอารวมทุกสูตร แล้วก็ ล่างตรงอย่างเดียว เอ บี ซี แล้วก็ สูตรล่างนอกกรอบนอกสูตร นอกคลิปที่ลงให้นะครับตั้งชื่อเป็นสูตรนอกแล้วกัน สูตรนี้จะเป็นสูตรในแล้วกันสูตรในหมายถึง สูตรในช่องของเราหรือในคลิปที่เราลงให้ชมบอกสูตรไปแล้ว สูตรก็บอกสูตรไปแล้ว หมายถึงสูตรในนะครับอันนี้สูตรนอกหมายถึงสูตรที่ไม่ได้ลงให้ชมในคลิปนะครับนอกจากในคลิปนั่นเอง ตั้งคลิปแบบนี้แล้วกันเนาะ ลองดูทีละอันนั้นนะครับ ลองดูทีละใบรับสรุปทีละใบใน อี พี ที่ สิบเก้าเนาะ อี พี นี้ อี พี ที่สรุป แต้มล่าง แต้มล่างเด่นสามเก้าเนาะเด่นสุดสามเก้า สำหรับเราใน อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่หนึ่งเด่น สามแปดไอ้ศูนย์กับแปดเด่นสุดเนาะ กลัวแต้มศูนย์จะมาแล้ว ตัวยืนของเรา ที่ชนแปดสูตรต้องเอาไว้ก่อนเนาะ ที่เราเทียบมาเราไม่ได้เอาศูนย์เทียบเนาะ ใบบวกกันได้ศูนย์ สี่หก แล้วก็ห้าห้า เราแต้มศูนย์ไว้อีกหนึ่งตัวนะเพราะว่า เป็นสูตรหลักของเราเนาะเป็นสูตรยืนเราต้องดูของเราตรงนี้ ตัวนี้ก็ไม่ควรตัดทิ้งนะ ถ้าสูตรนอกกรอบมันหนึ่งถึงสองสูตรน่าจะตัดได้อยู่แต่ทีนี้ มันมี เยอะอยู่ครึ่งนะ นี่สูตรหลักมันเยอะ ดังนั้นสูตรเราจะไม่ตัดเนาะแล้วก็จะเพิ่ม เก้ามา เป็นตัวรองนอกกรอบ เพิ่มเป็นศูนย์สามเก้านะข้างล่างวันนี้ เด่นศูนย์ นี่จะมาหนึ่งจุดเพราะว่า ชนเด่น หนึ่งเก้า ทั้งเก้ามาทั้ง สองเนาะเก้ากับสี่นี่มาสอง สองแปดนี่มาหนึ่งจุด สามเจ็ดนี่มาหนึ่งจุด ห้าห้าไม่ติดนะ อันนี้เพิ่ม เด่นอีกสองตัวครับสำหรับคลิปหนึ่ง ในแต้มล่างเนาะ คุณมาจะแย่ในสูตรหลักของเรามา เราก็สรุป อี พี ที่หนึ่งถึง อี พี ที่ แปดก็มารวมในนี้นะครับที่คัดเด่น คัดเด่นนะ ใครอยากดูย้อนหลังก็ ไปดูตาม อี พี นี้ได้เลยใครอยากเห็นสูตรก็ไปดูใน คลิปใน อี พี ที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดก็จะเห็นสูตรทั้งหมดนะครับตอนนี้ผมคัดออกมาแล้วให้ จะได้ไม่เปิดให้ดู เสียเวลานั่นเองแล้วก็มารวมนี่เลย ล่างศูนย์นะอีกหนึ่งตัว เพื่อความไม่ประมาท ในสูตรหลักของเรา ที่มีศูนย์ก็ ไม่มีกี่ตัว บวกกันในศูนย์ เราจะใช้สูตรโต๊ดชนตรงตามสเต็ปนะครับโต๊ดโต๊ดชนตรงของเราให้รวมทุกสูตร โต๊ดชนตรง ไอ้ตรงชนโต๊ดเนาะ ตรงชนโต๊ด มันจับชนก็จะได้ตามนี้นะครับ จุดเด่นที่มันชนกัน โต๊ดชนตรงก็สองสี่หกแปดสิบสองสิบสี่ชุดนี้ เราจะคัดออกมาอีกก็คือ ใช้ สามในสองสูตรก่อนนะให้เลขสามในสองสูตร ก็ ชนนี่สามสูตรเจ็ดสูตรสามสูตรสามสูตร สองสูตรนั่นเอง ที่ยกกำลังเนี่ยไม่ถึงชน เช่นเก้าศูนย์ชนเยอะสุดเจ็ดสูตรก็ ชนตรงหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรแต่จะมาไม่มาไม่รู้เพราะเราเราแค่เอาคัดเลือกที่ มันเด่นนั่นเอง ไปเสี่ยงโชค คัดไปตามสูตรเท่านั้นนะเก้าศูนย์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 ชนโต๊ด ทั้งทุกสูตรแล้วก็ชนตรงทุกสูตรนะครับ ชนโต๊ดคือชนตรงสูตรคือตรงนี้เจ็ดสูตร นั่นเองให้สมมติที่ยกกำลังมันความหมายคือมัน มาอย่างนี้เองยกกำลัง เจ็ดสูตร เราจะคัดเอาสามชนสามสูตรขึ้นไปนะครับชนสามสูตรขึ้นไป ชนสามสูตรขึ้นไป นี่ก็ยกตัวอย่างว่ามันชนเจ็ดสูตรนั่นเอง ไม่ต้องวงเยอะเดี๋ยวตาลาย แล้วก็ ชุดนี้คัดผมจะคัดมาไว้กับชุดตรงเนาะ เอามาไว้กับเล่ม A E P ดูกันใน E P ที่สิบเก้านะ เอาไว้กับสรุปล่างชุด ตรง A B C นะ ตัวนี้แยกมา นี่ไม่ได้รวมเฉพาะ สิบสูตร สิบล่าง สิบสูตรหน่วยล่างอีกสิบสูตรมา เทียบชนกันนะครับ เข้ามาจากชุด A B C นั่นแหละครับ ชนสิบสูตรก็คือเก้านะ สิบสูตรคือเก้า คือเก้า แล้วก็ศูนย์ชนสิบสูตรหลักหน่วย ก็ เหมือนกับ งวดที่แล้วเนาะชนที่ชนสามแปด ยกตัวอย่างเช่นชนตรง สามแปดงวดที่แล้วก็ สามสิบสูตรแปดสิบสูตรในปีที่เก้างวดที่แล้วเนาะ สามสิบสูตร แปดสิบสูตร ไม่ออกสามแปดเมื่อมาที่แล้ว ให้ตัวอยู่ เดินสิบสูตรได้ตัวเดียวเมื่องวดที่แล้วแต่ไม่ชนเต็มเหมือนกัน ก็คัดเอา สามสูตรขึ้นไปมาวางไว้ตรงนี้นะครับ เด่นล่าง ตรง ส่วนโต๊ด สามในสองเอามารวมไว้ตรงนี้ ตรงนี้ A สูตร A B C รวม ก็จับแบบ คร่าวๆแล้วก็จับแบบ เอาเด่นเป็นตัวยืนเนาะก็เก้าศูนย์เก้าหกเก้าสองเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสี่เก้าแปดนั่นเองเอาไว้หลักสิบแล้วก็ศูนย์ไว้หลักหน่วยก็เก้าศูนย์ตัวยืนนี่ เอายืนไว้ก่อนเลย ชนตัวอื่นแล้วไม่ชนตัวอื่นแล้วก็เอาตัวนี้เป็นตัวยืนไว้ก่อน แล้วก็ ศูนย์ก็สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์แปดศูนย์นี่เองนะ ก็ได้ตามนี้เผื่อมันมาตัวเดียวอย่างนี้ ตัวรองก็จะมานั่นเอง ถ้าตัวรองมาก็ มัน ถ้ามันมาตัวเดียวก็อาจจะมาตัวรองฝั่งนี้ถ้ามาศูนย์ตัวรองหลักหน่วยสิบตัวรองอาจจะมาฝั่งนี้นั่นเองแล้วก็จับไป เป็นตัวรองนั่นเองนะครับ นี่ สามสี่เก้า เด่นสิบหน่วยสามสี่เก้าก็จะเป็นอย่างนี้ ศูนย์สองศูนย์สองสี่แปดเก้า ชนเก้านี่คือหมดเลยชนสี่กับเก้านี่หมดเลย สองสูตรสองสูตร อันนี้สีนี่สองตัวเนาะสี มันแปด สามเก้า อะไรชนสองสูตรนี่หว่า สาม โอ้ยชนสามสูตรตัวนี้ ชนสามสูตร ชนสามสูตร เก้าหก เก้าหกเก้าหกแต้มห้า เก้าหกชนอยู่แค่จุดเดียวนี่นะไอ้เอ้ยสองนี่ว่าสองจุด สองจุดตัวนี้ไม่ชนแต้มนะสองจุด เก้าหกชนสองจุดไม่ชนแต้ม เก้าหนึ่งมีศูนย์มีเก้าก็หนึ่งสามจุดนั่นแหละ เก้าสองหนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้าสองนี่สองจุดไม่ชนแต้ม นะให้สองจุด เก้าสี่เก้าสี่หนึ่งสองสามชนแต้ม อันนี้สาม เข้าแปดเข้าแปดชนแต้มเจ็ดตอนนี้ชนสองจุดไม่ชนแต้มเนาะเราก็ลืม ลืมขีดแต้มก่อน นั่นเองตอนนี้คัดมาแล้ว ชนแต้มชนอะไรเรียบร้อยละ อันนี้ชนเยอะสุด นั่นเอง ก็ ในล่างจะคือตรงชนโต๊ดตัวนี้คือ ตรง อย่างเดียว A B C รวมแล้วก็มา เอาสูตรนี้มาเทียบ สูตรนอกกรอบมาเทียบอันนี้สูตรในกรอบทั้งสอง นะครับ สูตรนอกกรอบคือนี่ไม่ได้ลงให้สูตรนอกคลิปนั่นเอง สูตรที่ไม่เด่น สูตรรูปร่าง นอกคลิปนะนอกจากคลิป จากในคลิปเมื่อจะใช้สูตรไม่เด่นสิบหน่วย ล่างมาหาเลขเด่นสิบหน่วยล่างเองสิบล่างที่ไม่เด่นคือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปดหน่วยล่างไม่เด่นศูนย์ สอง สาม ห้า หก เจ็ด เก้านะที่เหลือก็ หก เก้าไม่มีในนี้ เนี่ยหกมายังไงเนี่ย โอ้ยหกไงคำนวณจำผิดนะศูนย์ สอง สาม ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง สาม ห้า หก เจ็ด เก้าก็จะเหลือหนึ่ง สี่ แปดไม่ชนหนึ่ง สี่ แปดชน หกมายังไงอ่ะดูก่อนนะครับ หก ดูเราว่าหกมันมีอยู่อาจจะเขียนเกินไป ว่าคำนวณไว้แล้วเนาะ อ๋อนี่ไงครับ อ๋อนี่ไง อันนี้ต้น ต้นฉบับเขา มีหกกับเก้าเนาะหกกับเก้าหนึ่งสี่แปดนะสูตรนอกกรอบ ไม่มีหกและเก้านะตัด ตัดหน่วยล่างออกไม่มีหกและเก้าเท่ากับหกและเก้าที่เหลือ นี่เหลือ เหลือหกเก้า ไม่มีหกและเก้าสิบนี่ตัดหน่วยนั่นเอง หกเก้านั่นเองโอ้เขียนเกินไปนะครับเขียนเกินไป ตัวนี้ เด่นอยู่นะครับ เด่นสูตรนอกกรอบนะครับ สูตรในไม่เด่นแต่สูตรนอกเขาเด่นนะ แล้วก็ดูสูตรนอกไปด้วย นั่นเอง นอกจากคู่ชุด ที่เหลือจากสิบหน่วย สิบหกเก้าหน่วยหนึ่งสี่แปดก็จะได้ตามนี้นะครับนี่สูตรนอกกรอบ เต็มล่าง ศูนย์สามเก้า ใช่ไหมล่ะเต็มล่างศูนย์สามเก้า เหรียญล่าง A B สามสี่เก้าศูนย์สองแปดเก้า สามสี่เก้าศูนย์สองแปดเก้า ล่างศูนย์ สามเก้า สามสี่เก้าเด่นล่าง ศูนย์ ศูนย์สองสี่แปดเก้าศูนย์สองสี่แปดเก้า สี่แปดเก้าที่เด่นชนสามสูตรก็จะเป็น ตัวนี้ ตัวนี้ นี่สองสูตร สองสูตร เอามาเทียบเข้ากับในนี้เนาะ อันนี้ก็ สรุปล่าง จาก นี้จะเป็น สูตรนอก นอกเนี่ยไม่ถึงนอกนอกจาก คลิปของเราที่ลงให้นะนอกจากช่องของเรานั่นเอง ไม่ได้ลงให้นั่นเองก็ตั้งชื่อเป็นสูตรนอกแล้วกันเนาะ ก็จะเป็น ชุด ชน เด่นก็คือ เก้าหนึ่งเก้าสี่นะสามสูตรเลยจะเป็น เก้าหนึ่งกับเก้าสี่ แล้วก็ ของสูตรก็จะเป็น หกสี่ หกสี่กับเก้าแปด ตัว กันกับหกอีกตัวหนึ่งหกแปดนี่ นี่ ตัวนี้ไม่มาทั้ง สามสูตร ไม่น่ามาตัวนี้มา อันนี้เรียงแถว เด่นเด่นเด่นลองลงมาตามสูตรตามสเต็ปนะครับ อันนี้ชนแต้มแต้มเด่น แต้มศูนย์สามเก้าชนแต้ม นั้นชนเด่นไม่ชนแต้ม แล้วก็มาสรุปชน สรุปตัวเลขวัดดวงเรามาชนสามสูตรนี้นะ สรุป สรุปสามแบบข้างนอกข้างในนอกสองไอในสองนอกหนึ่ง ก็จะตามนี้นะที่เด่นนะ ตัวที่ ยืนเลยก็คือ ยังไงก็ให้ เก้าศูนย์มาก่อนนะศูนย์นอกข้างใน แล้วก็ เก้าสี่ กับเก้าสี่ กับ เก้าสี่ทั้งตรงข้างนอกและ หนึ่งสองสาม นอกข้างใน แล้วก็ เก้าแปดไม่ชนแต้มนะ เก้าแปดเก้าแปดเก้าแปดเก้าสี่เก้าสี่เก้าสี่สามตัว ศูนย์สอง นั่นเอง สรุปตัวเลขที่น่าจะมาที่น่าจะมา ก็จะเป็น เก้าศูนย์ตัวยืนในสูตรนี้ สรุปตัวนี้ก็ยืนในสูตร ตัวชนตรงก็ยืนนี้เด่นสุดสูตรนี้ตรงอย่างเดียวก็สูตรนี้ ก็ต้องเก้าศูนย์เหมือนกัน แต่พอมาเทียบ ทั้งสามแบบจากสูตรนอกคลิปเข้าสี่เข้าสี่เข้าสี่ เข้าสี่ยิงมานี่ สรุปชุดวัดดวงเลยนะ สรุป ชุด วัดดวงล่าง แล้วกัน วัดดวงล่างเลย ยืนไปเลยยืน วัดดวงล่างงวดนี้ เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าแปด มันชนสามเนาะ ไม่ชอบเลยแต่มันชนก็เลยเขียนนะนี่ เก้าแปดเก้าแปดเก้าแปดไม่ชอบนะแต่มันชนแต่มันชนเยอะ แล้วก็ตัวที่ ไม่เด่นแต่ชอบอ่ะ ตัวหนึ่ง หกสี่นะ นี่ไม่เด่น เด่นสุด เด่นสุดหนึ่งสองสามสี่ เด่นสุดจากสูตรนี้นะ หนึ่งสองสามสี่ นี่เขาเด่นสุดถ้าเด่นสุดต้นจนตรงเขาเด่นนี้เด่นสุดชุดตรงนั่นเอง หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ระวังเก้าหนึ่งไว้นะ เก้าหนึ่งชนสองสูตรอีก นี่ นี่ตัวกัน อืมกันเก้าหนึ่ง ชุดดวงก็มีสี่ชุดนี้ที่พิจารณาแล้วน่าจะ มี ตัวใดตัวหนึ่งน่าจะมาที่สุดนะครับ จากช่อง สรุปได้ตามนี้เลยนะครับจากช่อง สูตร หวย ไทย ฟรี หนึ่ง ธันวาคม หกเจ็ด ข้างล่าง ตรงล่างเน้นตรง นั่นเอง สี่ชุดวัดดวงนะถ้าจะเอาแบบงวดที่แล้วที่ได้สามแปด ก็จะเป็นตัวนี้ ตรงอย่างเดียวนั่นเอง แต่ผมชอบทั้งหมดนี่แหละผมชอบแค่ หกศูนย์ แล้วก็ หกสี่แล้วก็หกสี่ ไม่เด่นที่ชอบ ตัวนี้เด่น สรุปล่างวัดดวง สรุปล่างรวมทุกสูตรก็ได้ตามนี้นะครับสรุปล่างตรงรวมทุกสูตร ทั้งสามใบอันนี้คือคัดมาจากนี้มารวม ตรงนี้ในสูตรล่างตัวชนตรงจากใบนี้ ใบนี้สีฟ้าตัวชนตรง จากสีแดงนี่สองสูตรเอามาวางไว้ คลิปนี้เอาเอาวาง ทั้งสามทั้งสามแบบในใบนี้นะครับ ทั้งสูตรนอกคลิป ให้ก็ได้ตามนี้เอามาวางไว้ ในใบนี้ใบเดียวเลยสามแบบ เอามาคัดทั้งสามแบบจะได้ สี่ชุด รูปร่างตรง รวมทุกสูตร ก็ได้ตามนี้นะครับชอบแบบไหนก็เลือกใช้แบบนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกทุกท่าน จงโชคดีครับ